เรื่องที่ 1 ความหมายของการออกแบบผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ The Product ผลิตภัณฑ์หมายถึงสิ่งที่มนุษย์ค้นคว้าออกแบบประดิษฐ์ขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกสบายในการดำรงชีพ การพัฒนาผลิตภัณฑ์หมายถึง กระบวนการค้นคว้า คิดออกแบบ แก้ไขและปรับปรุง เพื่อให้ได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ดีขึ้น การออกแบบผลิตภัณฑ์หมายถึง การรู้จักวางแผน จัดตั้งขั้นตอน และรู้จักเลือกใช้วัสดุ วิธีการเพื่อทำตามที่ต้องการนั้น โดยให้สอดคล้องกับลักษณะรูปแบบและคุณสมบัติของวัสดุแต่ละชนิดตามความคิดสร้างสรรค์ และการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ขึ้นมา การออกแบบมีการใช้ความคิดสร้างสรรค์ มีทั้งหมด 4 ลักษณะด้วยกันนะครับ 1. ใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะครับ 2. ใช้ความคล่องในการคิด 3. ใช้ความยืดหยุ่นในการคิด และสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 4 ใช้ความคิดแบบละเอียดละออ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ ข้อที่ 1 การออกแบบที่สัมพันธ์กับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ก็ต้องออกแบบให้สัมพันธ์กับคุณภาพในคุณภาพของผลิตภัณฑ์นั้นนะครับ ก็ต้องมีมาตรฐานในการออกแบบนะครับ 2. การออกแบบที่สัมพันธ์กับวัสดุและกระบวนการผลิต การออกแบบผลิตภัณฑ์ก็ต้องสอดคล้องกับวัสดุที่ใช้และกระบวนการที่ใช้ผลิตด้วยนะครับ การออกแบบที่สัมพันธ์กับความต้องการของผู้บริโภค ก็ต้องคำนึงถึงความเป็นอยู่ของผู้บริโภคและสภาพเศรษฐกิจด้วยนะครับ การออกแบบที่มีคุณค่าทางความสวยงาม อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูความสำคัญของการออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับในด้านที่1นะครับ ด้านคุณค่าทางศิลปะความสำคัญในด้านคุณค่าทางศิลปะนะครับ ในงานออกแบบที่ดีนะครับทำให้ผลิตภัณฑ์มีความงาม ดึงดูดใจสามารถตอบสนองรสนิยมของผู้บริโภคได้นะครับ ข้อที่ 2 การออกแบบผลิตภัณฑ์นั้นต้องมีประสิทธิภาพทางด้านอุตสาหกรรม มีการเลือกวัสดุที่ดี เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการผลิตที่มีประสิทธิภาพ ลดต้นทุนน้อย แต่มีปริมาณผลผลิตที่เพิ่มขึ้นนะครับ ข้อที่ 3 มีคุณภาพทางการบริโภค ผลิตภัณฑ์ที่มีการออกแบบที่ดีนั้น มีการใช้วัสดุที่ดี มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างมีประสิทธิภาพ จะทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ออกมามีความคงทน และมีความปลอดภัยในการใช้สอยนะครับ ข้อที่ 4 นะครับ มีศักยภาพในการแข่งขันทางพาณิชย์ ผลิตภัณฑ์ที่มีความงาม ความคงทน และความปลอดภัยจำเป็นนะครับจะต้องมีการแข่งขันทางด้านการตลาดให้มียอดขายสูง สามารถแข่งขันทางการค้ากับผลิตภัณฑ์ชนิดเดียวกันกับบริษัทอื่นได้นะครับ ข้อที่ 5 มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เมื่อบริษัทมีการกำหนดกำไรของการขายผลิตภัณฑ์ ที่มีการออกแบบที่ดี บริษัทจำเป็นต้องคำนึงถึงผลกำไร มาลงทุนเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ โดยการปรับปรุงผลิตภัณฑ์เดิม หรือสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ ที่มีความคล้ายคลึงกับผลิตภัณฑ์เดิมนะครับ เหมือนเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่จากผลิตภัณฑ์เดิมให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ข้อที่ 6 นะครับ มีศักยภาพในการรักษาลูกค้าเดิมนะครับ คือการปรับปรุงผลิตภัณฑ์เดิม หรือการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เกี่ยวพันกันนะครับ ขึ้นมาด้วยการออกแบบที่ดีขึ้น จะช่วยให้บริษัทสามารถรักษาลูกค้าเดิมไว้ได้ ในขณะเดียวกันนะครับ บริษัทก็ยังดึงดูดลูกค้าใหม่ที่มีรสนิยมเดียวกันเข้ามาเป็นฐานลูกค้าใหม่ได้นะครับ ข้อที่ 7 มีการพยากรณ์ที่ดี เป็นที่คาดหมายว่าสินค้าที่มีการออกแบบไม่ดีนะครับ จะไม่ค่อยได้รับการนิยมจากประชาชน ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าสินค้ามีการออกแบบที่ดี จะได้รับการนิยมทำให้การพยากรณ์เป็นไปอย่างถูกต้องตามวัตถุประสงค์ หรือสิ่งที่บริษัทพึงประสงค์นะครับ ข้อที่ 8 มีการรับรองคุณภาพตามระบบการประกันคุณภาพต่างๆนะครับ มีการควบคุมการออกแบบกระบวนการผลิต สามารถตรวจสอบได้ สามารถทดลองคุณลักษณะต่างๆได้นะครับทำให้ผู้บริโภคเกิดความพึงพอใจ ข้อที่ 9 นะครับ มีการคิดค้นสิ่งใหม่ๆ เมื่อมีความต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ หรือต้องการพัฒนาที่มีความแปลกและแตกต่างไปจากเดิม ดังนั้นนะครับ บริษัทต้องมีการคิดริเริ่มสิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอนะครับ ปรับตัวต่างๆให้เหมาะสมนะครับ ข้อที่ 10 มีการพัฒนาทีมงานในการออกแบบ เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างนักออกแบบด้วยกัน และการทำงานร่วมกับบุคลากรฝ่ายต่างๆ เช่น ฝ่ายการตลาด ฝ่ายวิศวกร ฝ่ายการผลิต คนงานรวมไปถึงผู้บริหารองค์กรนะครับ ซึ่งก็จำเป็นต้องมีนะครับ ทั้งหมด 10 ข้อนี้นะครับ ก็จะเป็นความสำคัญของการออกแบบผลิตภัณฑ์ ก็จบลงแล้วนะครับ ในเรื่องที่ 1 ความหมายของการออกแบบผลิตภัณฑ์ ไว้ติดตามในหัวข้อต่อไปนะครับ